สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับคนเล่นรถเก่านะครับวันนี้มาชี้เป้ารถกระบะนะครับ mighty x นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวรถเป็นสีเทานะครับเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับเกียร์เข้าง่ายปกตินะครับเกียร์ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะวิ่งทางไกลได้สบายนะครับช่วงล่างดีนะครับเช็คมาหมดแล้วนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับสภาพภายในเดิมๆนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับแผงประตูสวยๆกันเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับล้อแม็ก ขอบ 18 สวยๆเลยนะครับทรงหล่อๆเลยนะครับ สำหรับคนที่มองหารถกระบะ ยุค 90 ไว้ใช้งานนะครับ Toyota Mighty X นี้นะครับน่าใช้มากนะครับอึดเครื่องอึดทนนานนะครับ เครื่องทนกันเลยนะครับสภาพสวยๆเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถแจ้งจอดนะครับเอาไปจดทะเบียนใหม่ได้นะครับภาษี 65 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับรายละเอียด ตามลิงก์ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ